ประเด็นดราม่าหนักเกี่ยวกับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรมันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่าและทำไมกันช่องนี้ถึงให้คะแนน 9.5 คะแนนเขาซื้อผมมาหรือเปล่าคลิปนี้ผมจะเคลียร์ทุกอย่างอย่างชัดเจนเลยนะว่าทำไมกันนะครับผมถึงให้คะแนนรีวิวสูงขนาดนี้และนะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เขาดราม่ากันอยู่นี่แหละว่าทำไมมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนั้นถึงเอาของเก่ามาเล่าใหม่สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายก็ล่าสุดนะครับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนั้นก็ได้เข้าโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับมันเกิดประเด็นดราม่ามากมายเกี่ยวกับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่าหรือเอาของเก่านะครับมาเล่าใหม่เอา feel แบบนั้นเลยละกันนะครับเพราะว่ามูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนั้นได้เอา2ตอนสุดท้ายนะครับของภาคย่านเริงรมย์เนี่ยมาให้พวกเราชมแล้วก็1ตอนนะครับของหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับจึงทำให้ก็เกิดประเด็นแหละครับว่าไปนั่งดูเป็นชั่วโมงเลยแต่กลับได้ดูภาคย่านเริงรมย์นะครับที่เยอะมากมายเลยแต่ว่าไอ้หมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยมีมาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นมีแค่1ตอนเท่านั้นและเกิดประเด็นดราม่านะครับและมันก็ดราม่าฉลับมาโดนผมด้วยที่ผมไปรีวิวนะครับว่าได้คะแนน 9.5 คะแนนนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเคลียร์เรื่องนี้ด้วยเพราะบางท่านนั้นคิดว่าผมโดนจ้างมาหรือเปล่าทำไมรีวิวแบบนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจัดให้แบบจัดเต็มเลยก่อนอื่นก็ต้องขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนั้นมันก็แตกต่างกันออกไปอันนี้ผมจะพูดในมุมมองผมละกันเพราะการที่บางท่านอาจจะให้2คะแนน3คะแนน4คะแนนก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรหรือนะครับถ้าผมจะให้9คะแนน10คะแนนนะครับอันนี้มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วกันและเชื่อว่าก็คงมีบางท่านแหละก็อาจให้คะแนนแบบผมก็ได้เพราะหลักใหญ่ใจความแล้วมันอยู่ที่ความชื่นชอบของคนนั้นๆเท่านั้นเลยนะครับอันนี้ขอเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปแหละครับว่าสำหรับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรครั้งนี้นะครับจะเป็นมูฟวี่ที่รวม2ตอนสุดท้ายนะครับของภาคย่านเริงรมย์แล้วก็รวมกับอีก1ตอนนะครับของหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับมันจึงเกิดเป็นประเด็นดราม่านะครับเพราะว่ามันก็มีของเก่ามาประมาณ1ชั่วโมงเลยแล้วก็ของใหม่นะครับก็น่าจะประมาณ 30-40 นาทีผมไม่มั่นใจเรื่องเวลานะเพราะว่าก็ไม่ได้จับเวลาตอนที่ดูนะครับแต่เป็นนั้นว่ามันก็เลยเกิดประเด็นดราม่าแล้วกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ซึ่งในมุมมองของผมที่ผมไปดูเนี่ยผมไม่ได้โวยวายเรื่องนี้นะครับว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเป็นเพราะว่าก่อนที่ผมไปดูผมรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าในตัวอย่างมันก็มีการบอกไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วแหละครับว่ามูฟวี่ครั้งนี้เนี่ยจะมี2ตอนของภาคย่านเริงรมย์แล้วก็จะมีเพียงแค่1ตอนนะครับของหมู่บ้านช่างตีดาบเท่านั้นจึงทำให้ก่อนไปดูนะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะผมรู้อยู่แล้วไงว่าจะต้องไปดูสิ่งนี้ก่อนและถ้าเอาจริงๆเนี่ยผมก็รู้เนื้อเรื่องนะครับของหมู่บ้านช่างตีดาบอยู่แล้วเพราะว่าผมอ่านหนังสืออ่านมังงะมาก่อนนะครับจึงทำให้ไอ้มูฟวี่ที่ผมไปดูครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนผมดูมาแล้วหลายรอบด้วยกันนะครับมังงะอ่านกี่รอบละอนิเมะก็ดูมาอีกใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้มีความคาดหวังอะไรมากนะครับตอนที่ผมไปดูมูฟวี่ครั้งนี้สิ่งที่ผมนั้นตั้งใจในการไปดูเลยก็คือมูฟวี่ครั้งนี้งานภาพจะดีหรือเปล่าเสียงจะดีหรือเปล่านะครับตัวละครอนิเมะนั้นมีอะไรที่มันดีหรือเปล่านะครับอันนี้แหละมันก็เลยเป็นหลักเกณฑ์หลักๆนะครับที่ผมนั้นทำการรีวิวมูฟวี่ครั้งนี้เพราะอย่างที่ผมพูดแหละครับว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปดูโรงเนี่ยผมก็ศึกษาไปแล้วโอเคว่าเดี๋ยวมันจะมีของเก่าใช่ไหมซึ่งแน่นอนผมก็ยอมรับอยู่แล้วว่าเราจะต้องดูสิ่งนี้ก็เลยไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรนะครับซึ่งจากที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนหน้าผมก็พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ชัดเจน ว่าเรารู้อยู่แล้วไงว่าจะไปดูสิ่งนี้นะครับจึงทำให้จุดมุ่งหมายหลักและกันที่ผมไปดู movie ครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับงานภาพงานเสียงนะครับงาน visual ต่างๆว่าดีหรือเปล่าซึ่งถ้าใครเนี่ยได้ไปดู movie ครั้งนี้นะครับต่อให้คุณนั้นเคยดูภาคย่านเริงรมย์มาแล้วผมกล้ารับประกันเลยแหละครับว่าด้วยระบบแสงสีเสียงของภาพยนตร์นะครับในการที่เราดูเนี่ยไอ้ภาคย่านเริงรมย์ใหม่อีกครั้งนึงเนี่ยมันได้อรรถรสมากกว่าในการที่เราดูนะครับในทีวีที่บ้านอยู่แล้วนะครับเสียงมันกระหึ่มแค่ไหนการเร้าอารมณ์เพลงต่างๆมันทำให้นะครับคุณรู้สึกอินเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนหากคุณนั้นได้รับชมนะครับ movie ดาบพิฆาตอสูรครั้งนี้นะครับเมื่อเทียบกับการดูทีวีที่บ้านซึ่งผมก็รีวิวไปตามจริงเลยแหละครับว่าผมรู้สึกชอบในส่วนนี้นะครับว่าอย่างน้อยๆที่เรามารับชมในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้สิ่งหนึ่งที่ได้กลับมานะครับก็คือได้รู้สึกอารมณ์นะครับของพวกพี่น้องกิวทาโร่หรือแม้กระทั่งดาคีนะครับที่รู้สึกซาบซึ้งมากยิ่งขึ้นละกันนะครับเกี่ยวกับความเป็นพี่น้องนะครับส่วนเรื่องงานภาพพอมันไปลงโรงแล้วเนี่ยโอ้โหมันก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับแล้วก็เสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่แปลกเลยนะครับที่ผมจะรู้สึกชอบกับการที่ได้ดูภาคย่านเริงรมย์ในโรงภาพยนตร์นะครับมากกว่าที่ดูทีวีที่บ้านมันจึงทำให้ผมก็ไม่รู้จะไปตัดคะแนนส่วนมันจึงทำให้ผมนั้นก็ไม่รู้จะไปตัดคะแนนตรงไหนนะครับในตรงนี้เพราะว่าก่อนที่เราเข้าไปก็อย่างที่ผมบอกว่าผมรู้อยู่แล้วว่าจะมีนะครับภาคย่านเริงรมย์ในนี้นะครับก็เลยทำให้การไปดูครั้งเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องคาดหวังเลยนะครับก็คือผมนั้นจะมีความรู้สึกอินมีความรู้สึกร่วมกับการดูภาคย่านเริงรมย์มากกว่าเดิมหรือเปล่าถ้าหากมากกว่าเดิมนะครับเท่ากับว่าการมาฉายโรงครั้งนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะที่ทำให้คนนั้นสามารถรับชมนะครับและก็ชอบมากกว่าเดิมได้อันนี้แหละก็คือโจทย์หลักในการดูของอันเก่าเพราะอย่างที่ผมพูดไปเลยว่ามันก็ดูมาหลายรอบเลยนะสำหรับไอ้ภาคย่านเริงรมย์ตรงนี้เนี่ยก็เลยไม่รู้สึกว่าติดขัดอะไรส่วนเรื่องนะครับหมู่บ้านช่างตีดาบที่มาใหม่นะครับถ้าหากไปดูจริงๆจะเห็นเลยนะครับว่างานภาพเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับกับการเปิดตัวนะครับเหล่าอสูรข้างขึ้นทั้งหลายนะครับซึ่งผมชอบนะมันดูแบบมีความหดหู่มีความน่ากลัวมีอารมณ์ต่างๆนะครับที่เข้ามาเลยนะครับสำหรับ movie ครั้งนี้แล้วก็นะครับปราสาทไร้ขอบเขตของมุซันอย่างเงี้ยก็รู้สึกชื่นชอบนะครับว่ามันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการดีนะดูเข้าไปแล้วกูจะไปหลงในนั้นหรือเปล่าเนี่ยแหละมันก็คือเป็น feeling นะครับที่ผมได้รับจากการที่ดูในโรงภาพยนตร์นะครับก็คือโรงต่างๆแสงสีเสียงต่างๆที่ได้รับมาหรือแม้กระทั่งนะครับที่เราไปดูเลยในหมู่บ้านช่างตีดาบซึ่งภาพเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะถ้าใครเนี่ยได้อ่านมังงะนะครับของดาบพิฆาตอสูรก็จะรู้นะครับว่ามังงะดาบพิฆาตอสูรนะงานภาพไม่ค่อยดีนะแต่เนื้อเรื่องมันโอเคไงแต่พอมาแบบมาลงเป็นอนิเมะปั๊บหรือลงเป็น movie ที่เราได้รับชมที่ผมได้ไปรับชมเนี่ยมันเหนือกว่าจินตนาการเยอะนะครับและมันรักษามาตรฐานนะครับความเป็นค่าย Ufotable ได้มันจึงเป็นคะแนน 9.5 คะแนนที่ผมให้นะครับกับงานภาพงานเสียงต่างๆที่ได้รับชมเพราะอย่างที่ผมพูดไปก่อนที่ผมได้ไปรับชม movie ครั้งนี้เนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรบ้างและผมนั้นเคยอ่านมังงะมาอยู่แล้วคือเนื้อเรื่องเนี่ยเรารู้อยู่แล้วผมไม่ได้คาดหวังกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ผมคาดหวังกับงานภาพงานเสียงงานอะไรต่างๆซึ่งที่ผมรีวิวคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่สามารถรีวิวเนื้อเรื่องได้เพราะว่าเราไม่ทำ spoil ใช่ไหมในคลิปก่อนหน้าผมก็จะสามารถรีวิวได้แหละครับว่าอารมณ์รู้สึกความรู้สึกเป็นยังไงงานภาพงานเสียงเป็นยังไงซึ่งผมก็รีวิวไปตามจริงว่ามันควรได้ 9.5 คะแนนนะครับด้วยคุณภาพที่มีโอเคอาจจะ drop ลงมาหน่อยก็ได้สำหรับใครบางคนบางคนจะคิดว่าได้ 9 ก็พอครับได้ 8 ก็พอก็แล้วแต่ไงแต่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเว้ยด้วยงานภาพงานเสียงต่างๆเนี่ยแหละมันมีความคุณภาพของดาบพิฆาตอสูรอยู่การให้ 9.5 คะแนนสำหรับผมนั้นไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการอะไรไปเลยนะครับขนาดวันพีซเนี่ยบางทีผมให้8คะแนนเลยด้วยซ้ำแต่เนี่ยคืองานภาพมันดีจริงๆผมก็ไม่รู้จะไปตัดส่วนไหน ส่วนประเด็นที่บางท่านอาจจะบอกว่าเนี่ยจ้างมาหรือเปล่าเขาจ้างมาให้รีวิวดีๆหรือเปล่าผมต้องขอย้ำเลยนะครับว่าไม่เคยมีใครจ้างผมให้มารีวิวหนังนะหรือว่าการ์ตูนอะไรต่างไม่มีแน่นอนและคุณสามารถไปถามอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ที่ไปดูโรงเดียวกับผมนะครับคืออย่างเดียวที่ผมได้มาจากเขาเลยเนี่ยก็คือได้บัตรมาดูฟรีเท่านั้นแหละจริงๆได้2ใบด้วยแต่ว่าด้วยความที่ผมมีลูกใช่ไหมแฟนผมต้องเลี้ยงลูกไงผมก็ดูแค่ใบเดียวนะครับเป็นพากย์ไทยคือได้สิ่งเดียวเนี่ยคือได้มาดูฟรีเท่านั้นนะครับซึ่งเขาไม่ได้บังคับนะว่าผมจะรีวิวหรือไม่รีวิวก็ได้คือผมแค่จะโพสต์อย่างเดียวก็ได้ว่าเนี่ยไปดูหนังแค่เนี้ยก็จบแล้วก็ได้นะครับแต่ผมทำคลิปรีวิวเพราะว่าผมก็รู้สึกไงว่าหนังมันดีนะ movie มันดีนะครับควรค่าแก่การรับชมนะครับซึ่งไปถามใครได้เลยว่ามันไม่มีหรอกในการมาจ้างจ้าง 5,000 หน่อยรีวิวให้ดีมันไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับ movie ดาบพิฆาตอสูรครั้งนี้คือสรรพากรไม่ต้องเข้านะไม่ได้ตังค์นะครับเสียตังค์ด้วยเพราะว่าบ้านอยู่ปทุมธานีเนี่ยต้องขับรถไปดูที่พารากอนนะคิดดูแล้วกันว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วเผลอๆค่าน้ำมันแพงกว่าค่าบัตรด้วยนะแต่ไปดูเพราะว่าอยากจะดูนะครับและนี่แหละมันก็เป็นเหตุผลที่ผมมารีวิวซึ่งผมเข้าใจในทุกท่านเลยนะบางท่านเนี่ยอาจจะไปดูไม่ได้รู้ไงว่าเดี๋ยวมันจะมีของเก่ามานะแล้วก็มีของใหม่เป็นแค่นิดเดียวอันนี้ผมก็เห็นใจเพราะถึงแม้ในตัวอย่างของมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรนั้นเนี่ยมันจะมีบอกก็ตามทีเถอะแต่บางทีแล้วอาจไปดูหน้าโรงอาจจะไม่รู้ไงจึงทำให้คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไปและแนะนำให้ทุกคนไปดูเนี่ยผมก็บอกรายละเอียดอย่างชัดเจนเลยเผื่อบางท่านเนี่ยสับสนนะครับไปดูแล้วจะรู้สึกผิดหวังนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งละกันที่ผมจะมาบอกซึ่งถ้าถามผมนะว่ามันเป็นการย้อมแมวหรือเปล่าไอ้นี้เนี่ยมันก็พูดยากเนาะเพราะจริงๆมันก็มีหนังหลายเรื่องเลยนะในปัจจุบันนี้เนี่ยที่เอามาฉายใหม่อย่างเช่นไททานิกอย่างเงี้ยยังเอามาฉายใหม่เลยในวาระครบรอบ25 ปีนะครับด้วยคุณภาพต่างๆอาจจะอัปเกรดขึ้นก็ได้อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ไปดูนะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับดาบพิฆาตอสูรอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็บอกเราก่อนนะว่าเนื้อเรื่องดาบพิฆาตอสูรใน movie ครั้งนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับคืออย่างน้อยเขาก็ยังซื่อสัตย์กับเราในการที่บอกเราแหละครับว่าข้อมูลเป็นอย่างไรซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่พูดยากพอควรเลยนะผมก็ไม่สามารถจะบอกได้ละกันนะครับว่าเป็นยังไงมันก็แล้วแต่มุมมองของแล้วแต่บุคคลละกันซึ่งไอ้ดราม่าตรงเนี้ยไอ้ที่ว่ามันหลอกไม่หลอกเนี่ยจริงๆตรงเนี้ยผมก็ไม่อยากไปยุ่งหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมนะทางค่ายเขาก็ต้องมาบอกมาเองอะไรใช่ปะในมุมมองของผมเนี่ยผมก็อาจจะมาแค่บอกแค่ว่าดีหรือไม่ดีเท่านั้นนะครับซึ่งใครติดตามช่องผมมานานเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดูการ์ตูนเนี่ยค่อนข้างง่ายก็คือดูพากย์ไทยก็ได้ซับไทยก็ได้หรืออะไรก็ได้ไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับคือผมหลักๆดูการ์ตูนเนี่ยดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับจึงทำให้เนี่ยไอ้เรื่องรายละเอียดที่มันเจาะลึกเนี่ยมันจะแตกต่างจากที่ผมดูหนังนะถ้า feeling ผมดูหนังเลยหนังต่างๆเนี่ยไอ้นั่นแหละจะเจาะลึกมากกว่าถ้าดูการ์ตูนผมจะเน้นเรื่องความสนุกหากสนุกผมก็ดูแค่นั้นเลยนะครับจึงทำให้การ์ตูนที่ผมมักจะรีวิวมักจะเป็นการ์ตูนแนวต่อสู้แนวกีฬาก็คือเป็น feeling ที่ผมชอบดูในการผ่อนคลายนะครับนี่แหละมันก็เลยเป็นเหตุผลไงว่าทำไมนะครับผมถึงให้ 9.5 คะแนนด้วยงานภาพที่ดีการต่อสู้แอคชั่นต่างๆนั้นผมก็ยังรู้สึกประทับใจทุกครั้งนะในการไปดูอนิเมะนะครับหรือ movie ของดาบพิฆาตอสูรเพราะว่าในมังงะดาบพิฆาตอสูรนั้นโอ้โหงานภาพมันแย่จริงนะอันนี้ต้องยอมรับนะแต่พอมาลงแบบเป็นลงเป็นจออะไรเงี้ยมันดีมากๆเลยผมก็ไม่รู้จะไปตัดคะแนนตรงไหนอันนี้แหละเป็นส่วนที่ผมอธิบายทั้งหมด เกี่ยวกับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรครั้งนี้นะครับส่วนใครนั้นจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเลยละกันอันนี้ผมก็เข้าใจเพราะบางท่านก็ไม่รู้จริงๆอ่ะไปดูในโรงคาดหวังจะดูแบบมูฟวี่ใช่ไหมแต่ปรากฏว่านะครับก็มีมาที่เห็นนั่นแหละจึงทำให้หลายท่านนั้นอาจไม่พอใจอันนี้ผมก็เข้าใจนะครับการดูการ์ตูนนั้นมันก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคลละกันนะครับแล้วแต่บุคคลที่ชื่นชอบอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับเข้าใจคลิปนี้หรือชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ